สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนหาตั๋วกาชา 7.5 ปีนะครับผม เราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ วิธีที่ 1 คือการล็อกอินเข้าเกมนะครับผมเมื่อเราล็อกอินเข้าเกมตอนเริ่มกิจกรรมครั้งแรกนะ เราก็จะได้ตั๋วครบรอบ 7.5 ปีมาถึง 20 ใบเลยนะครับผมก็เป็นกิจกรรมฉลองนะครับผมก็คือแค่ล็อกอินเข้าเกมในวันแรกที่กิจกรรมนี้มานะ เราก็ได้ถึง 20 ใบเลยนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือการเคลียร์ภารกิจนะครับผมก็จะมีภารกิจประจำวันนะครับผมที่ให้เราต้องเคลียร์นะ ก็อันแรกนะครับผมก็ให้เราเล่น stage วิ่ง 5 ครั้งต่อ 1 วันนะ ก็จะได้ 2 ใบนะครับผมแล้วก็เข้าร่วม guild raid 3 ครั้งก็ได้อีก 1 ใบนะครับ แล้วก็เป็นการเคลียร์ stage พิเศษ ดาวเคราะห์ 7.5 ปีนะ เล่นด่าน 1 นะทุกคนย้ำว่าต้องเล่นด่าน 1 นะครับผมถ้าเราไปเล่นด่านอื่นนี่ มันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับผมเราต้องเล่นด่าน 1 วันละ 5 ครั้งเลยนะ ก็จะได้อีก 1 ใบนะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็คือการใช้ขนนก 5 ชิ้นนะ ซึ่งก็แน่นอนแหละครับ ทุกคนต้องใช้ขนนกทุกวันอยู่แล้วเนาะรวมตรงนี้เราจะได้วันละ 6 ใบเลยนะครับซึ่งเดือนหนึ่งก็มี 30 วันใช่ไหมทุกคน แล้วก็เอา 6 เนี่ยมาคูณ 30 นะ มันก็จะได้ทั้งหมด 180 ใบเลยนะครับทุกคนเราไม่ควรพลาดเลยนะ เราควรจะมาเคลียร์ภารกิจประจำวันเนี่ยทุกวันเลยนะครับผมได้วันละ 6 ใบเลยนะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีภารกิจประจำสัปดาห์นะ ก็คือการโจมตี guild war 1ครั้งนะครับผมก็ได้มาอีก 3 ใบนะ ซึ่ง ผมไปดูในปฏิทินมาแล้วทุกคน มันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 จันทร์นะครับผมในเดือนนี้นะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับผมวันที่ 6 นะ ก็มีทั้งหมด 4 จันทร์แปลว่าเราสามารถหาได้ 4 ครั้งนะ ก็เอาไปคูณ 4 นะครับผมก็จะได้ 12 ใบนะครับผมแต่ว่าผมขอคิดแค่ 10 ใบพอแล้วนะ เดี๋ยวมันจะงงทุกคน แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นภารกิจพิเศษนะครับผมภารกิจตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะมีแค่ครั้งเดียวนะ เพราะว่า มันไม่น่าจะมีมาอีกเรื่อยๆเนาะนอกจากตัวเกมจะเอาอย่างอื่นมาเพิ่มนะ ก็ได้อีก 10 ใบเลยนะครับผมซึ่งรวมๆตรงนี้ก็ตรงนี้ได้ 180 ใช่ไหมทุกคน ถ้าเกิดเราเคลียร์ทุกวันนะ แล้วตรงนี้ได้อีก 12 ใบคิด 10 ใบก็ได้เนาะก็เป็น 190 นะครับผมตรงนี้อีก 10 ใบ 200 ใบเลยนะทุกคน คือแค่ภารกิจเนี่ยคือเราได้ 200 ใบเลยนะ ดังนั้นเราไม่ควรพลาดนะครับผมสำหรับวิธีการหาที่ 2 ของเรานะ ก็คือการเคลียร์ภารกิจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภารกิจรายวันรายสัปดาห์หรือว่าภารกิจพิเศษนะครับผมก็รวมถึง 200 ใบเลยนะ ภารกิจที่ 3 ก็คือการล็อกอินปลายเดือนที่แล้วนะครับผมก็เป็นกิจกรรมก่อน 7.5 ปีนะครับผมก็เป็นการล็อกอินในวันที่ 26 ถึง 30 นะครับผมเราก็จะได้วันละ 2 ใบนะ ใครที่ล็อกอินทุกวันก็จะได้ถึง 10 ใบเลยนะครับผมดังนั้นกิจกรรมนี้ถ้าใครพลาดไปก็อดไปนะครับ วิธีที่ 4 วิธีสุดท้ายนะครับผมก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมการแชร์นะครับผมก็จะมีโพสต์เพจทาง มันก็จะมีโพสต์ที่เพจทางการนะผมเราแค่เข้าไปแชร์เป็นสาธารณะนะก็เป็นกิจกรรมรวมนะครับผมเราได้ทั้งเซิร์ฟเลยนะถ้าเกิดทำสำเร็จซึ่งตอนนี้ก็ทำสำเร็จไปถึง2ภารกิจแล้วนะซึ่งในกิจกรรมตรงนี้มันมีตั๋ว 7.5 ปีถึง 20 ใบเลยนะครับก็มาช่วยๆกันแชร์นะครับผมมันจะได้ครบเร็วๆนะครับ สรุปนะครับถ้าเกิดเราทำทั้ง4วิธีที่ผมบอกไปนะครับผมเราจะได้ตั๋วกาชาอย่างต่ำๆเลย250ใบนะครับผมก็เยอะมากๆเลยนะครับก็ ตัวเลขตรงนี้อาจจะไม่ตายตัวนะครับผมอาจจะมากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ก็อยู่ที่เราแล้วครับผมแล้วว่าอยู่ที่ทางเกมนะว่าจะเปลี่ยนแปลงกิจกรรมยังไงนะครับผมถ้าเกิดกิจกรรมมีมาอีกเรื่อยๆมีให้หาอีกเรื่อยๆก็เราจะได้มากกว่านี้เลยนะทุกคนก็ตัวเลขตรงนี้อาจจะไม่ตายตัวเสมอไปนะครับผมบางคนอาจจะได้น้อยกว่านี้ก็คือแบบอยู่ที่ความขยันของแต่ละคนเลยนะครับก็250ใบเปลี่ยนเป็น Ranger ก็ คิด25ครั้งใช่ไหมทุกคน25ครั้งคูณ6ก็ได้โอ้โหเยอะมากเลยนะครับทุกคนก็ ไปคูณดูมันเท่าไหร่อ่ะ150เราจะได้ถึง150ตัวเลยนะคือมันต้องมีตัวละครที่เราต้องการบ้างเลยเนาะทุกคนก็ ใครที่จะเปิดตู้ตรงนี้ก็ขอให้ได้ตัวที่เราตามหามานานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอสจระเข้ดุริยางค์บาวไฟโบบินซลลี่ช็อตกันหรือว่าซลลี่ชุดหรือว่าบราวชุดดำนะครับผมก็ขอให้ทุกคนได้ตัวละครที่ต้องการนะผม ก็สุดท้ายนี้ถ้าเกิดผมคิดผิดหรือว่าผิดตรงไหนผมก็ต้องขออภัยก่อนนะครับผมทุกคนก็ต้องมีผิดพลาดนะซึ่งผมก็คิดว่าผมน่าจะคิดไม่น่าจะผิดตรงไหนแล้วนะซึ่งแน่นอนแหละทุกคนเลขมันอาจจะไม่ตายตัวนี้นี่เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆนะครับผมก็ใครที่ทำตามผมไปข้างต้นก็อาจจะได้ประมาณนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ